<laughs> มาดูนะว่าได้ไพ่อะไรบ้าง อันนี้คือคุณลูกนะครับ ได้ไพ่อะไรคุณลูกนะครับ ได้ไพ่ใบแรกสำคัญที่สุดนะ มันจะเป็นตัวแทนของคำว่าเขาคิดยังไง เขาเป็นไง เขาเป็นเด็กเก่ง เด็กฉลาด เด็กใจร้อน เด็กอะไร ไพ่ใบแรกจะขึ้นมาบอกนะครับ ดูนะ ไพ่ใบแรกเขาขึ้น คิงเหรียญเลย King of Pentacles พ่อหนุ่มน้อยวันข้างหน้ารวยมากเลยนะ เขาเป็นคนที่จะนำทรัพย์นำการเงินการทองมาให้เรานะ King of Pentacles อันนี้ฉลาดนะครับ การเงินการทองเป็นคนเก่งนะครับ ใบที่2นะครับ เขาได้ไพ่9ถ้วย อาหารขนมนมเนยของกินนะครับ เขาเป็นคนใจดีนะครับ จะไปไหนแล้วแต่ก็จะนึกถึงคนนู้นคนนี้นะครับ ใบที่3นะ The Moon The Moon ก็คือตำแหน่งคุณพ่อของเขานะครับ ก็แปลความหมายว่าช่วงเด็กๆอ่ะมันจะมีอุปสรรคในเรื่องของคุณพ่อ อันนี้ตำแหน่งคุณพ่อ The Moon นะครับ ใบที่4 ความรัก 4 ดาบ The Moon เขาจะเป็นคนถูกโฉลกกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หญิงอายุมากกว่าตัวเขานะครับ เพราะว่าเขาห่วงคุณแม่ เขารักคุณแม่ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่สงสารนะครับ ใครที่แบบอาจจะมีความลำบาก เพราะฉะนั้นเขาจะถูกโฉลกกับผู้ใหญ่โตกว่านะครับ ใบที่5นะครับ 2ถ้วยก็เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ มีคนมารักคนมาชอบ เขามีคนอุปถัมภ์ของเขาอะนะครับ ใบที่6นะ นี่คือตัวคุณแม่ก็คือตัวเรานะครับ เขาได้ไพ่7ไม้เท้าเราเข้มแข็งมาก คุณแม่เข้มแข็งมาก ก็คืออุตสาหะแกร่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดทน ตัวเขาเองก็แกร่งนะครับ ตัวของเขาเนี่ยจะย้ายโรงเรียนบ่อยหน่อยนะ 4ดาบเนี่ยคือโรงเรียนการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะดาบมันเป็นอุปสรรคนะครับ แต่ก็จะได้ดี เพราะคิงเหรียญเนี่ยมันก็แปลความหมายถึงการเงินที่นะครับ ก็เหมือนกับคุณแม่เนี่ยคือตัวเราอะพยายามให้ลูกเรียนดีเรียนที่สุดอะคือพวกคิงเหรียญมันก็คือโรงเรียนแบบเรียกอินเตอร์นะครับอ่ะไปดูนะครับใบที่7นะครับ ตัวนี้ Justice ลูกเราฉลาดมากนะ มีความยุติธรรม แล้วเขาเป็นคนรักความถูกต้อง Justice นะครับคำมั่นคำสัญญา คิงเหรียญกับ Justice นะครับ จะเก่งเรื่องตัวเลข หัวสมองไวนะครับ แต่เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คือมันมีบ่อยในเรื่องของการศึกษาเท่านั้นเอง ใบที่ 8 ราชินีเหรียญ โอ้โหเขาขึ้นทั้งคิงเหรียญทั้งควีนเหรียญเลยนะ ก็เรียกว่าเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวเลขการเงินการทอง อสังหาริมทรัพย์ ก็คือดวงรวยนั่นแหละนะครับ ใบที่9นะครับเขาได้ไพ่คิงดาบเข้มแข็ง อดทนนักสู้ เขาจะเป็นคนแกร่ง ก็เกิดมาแบบปกป้องคนนู้นปกป้องเราปกป้องทุกอย่างนะครับ เขาจะมีสภาวะความเป็นผู้นำที่ดี ใบที่ 10 บทสรุป 6 ถ้วย กินอาหารเดิมๆ เที่ยวที่เดิมๆ ฟังเพลงเดิมๆ ผูกพันสิ่งเดิมๆ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนเป็นที่แบบเป็นที่รักนะครับ
อืม
จะมีตำแหน่งครอบครัวที่เสียหายคือ4ดาบกับ The Moon ซึ่งตำแหน่งครอบครัวแปลความหมายว่าพ่อ นะครับตอนที่มีเขาเนี่ยนะครับก็จะทะเลาะกันบ่อยนะครับตำแหน่ง The Moon เนี่ยมันเป็นไพ่เสียหายนะครับสี่ดาบ The Moon สี่ดาบ The Moon แปลความหมายจะถูกโฉลกกับผู้หญิงผู้ใหญ่โตกว่านะครับแล้วก็คือแบบเขาสงสารอะความรักจะเกิดจากแบบเขาจะไม่มองคนร่ำคนรวยนะเพราะเขาเป็นคนที่แบบสงสารคนคำว่าไม่มองคนร่ำคนรวยหมายถึงว่าคนที่เข้ามาเป็นคู่เขาหรือว่าความรักเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบเก่งเข้มแข็งเขาไม่ได้เอาเงินมาวัดแต่เพียงแต่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะปกป้องครอบครัวในวันหน้าก็จะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างนะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมีความสุขดวงของเขามันเป็นทางด้าน Justice King ดาบเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนกับข้าราชการนายแบงค์นายธนาคารพวก King ดาบ Justice เนี่ยทหารตำรวจความเข้มแข็งเขามี power มากนะครับเป็นไหมนิสัยของเขา
ก็ ค่ะ แต่ฝั่งคุณแม่ย้ายเข้าไปทางกิจกรรม
กิจการได้เขา King เหรียญก็เป็นไพ่ยาวอยู่แล้ว King เหรียญเป็นไพ่ขว้างอยู่แล้ว
ศิลปะ
King เหรียญเนี่ยอสังหาริมทรัพย์การเงินการทองพ่อค้าวานิชเนี่ยอันนี้มันก็คือขว้างอยู่แล้วนะครับเขาละเอียดนะครับเพราะฉะนั้น
เออ เออ ค่ะ
Justice King ดาบคือบางทีสมมติเขาไม่ได้ไปทางด้านทหารตำรวจหรืออะไรแล้วแต่เขาไปทางด้าน business ธุรกิจเนี่ยมันก็ถือว่าดีมากเพราะ King เหรียญเนี่ยเป็นไพ่เศรษฐี
ค่ะ
ร่ำรวยพ่อค้าวานิชถ้าเขาเป็นทางด้านพ่อค้าวานิชเนี่ยเขา Justice King ดาบกับ King เหรียญเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีคำมั่นคำสัญญาคือเป็นคำพูดอะนะครับ
ค่ะ
ละเอียดฉลาดก็ business ได้ก็นี่คือดวงชะตาเขาเข้มแข็ง
ค่ะ
ปีนี้เขาอายุเท่าไหร่
8 ขวบค่ะ
8 ขวบนะครับก็อยู่ในตำแหน่ง7ไม้เท้าเรียนเก่งสมองดีนะครับ8 ขวบนี่9 ขวบขึ้น The Moon อีกแล้ว The Moon คือโยกย้ายเพราะฉะนั้นปีหน้าก็มีเกณฑ์โยกย้ายนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ย The Moon นะครับ9 ขวบ10 ขวบ11 ขวบ12 ขวบเนี่ยจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่แดนไกลเติบโตนะครับไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน King เหรียญ Queen เหรียญเนี่ยก็ถ้าเป็นประเทศได้ถึงอังกฤษอเมริกาในวันข้างหน้านะเมื่อเขาเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของกระดูกอะไรไหมสี่ดาบ The Moon นะครับล้มบ่อย เจ็บตัวบ่อย
อืม
นะกระดูกบางทีฟกช้ำดำเขียวมันคือมันไม่ได้ร้ายหรอกคือพวกสี่ดาบ The Moon เขามี King ดาบพวกเตะฟุตบอลล้มอะไรต่างๆพวกนี้ก็เล่นกีฬาเงี้ยมันจะฟกช้ำดำเขียวมันก็คือบูบูของเขาแต่เขาไม่เป็นไรนะเขาแข็งแรงแต่เพียงแต่มันมีสี่ดาบ The Moon เนี่ยก็อ่านเรื่องพวกกระดูกพวกอะไรงี้ได้นะครับก็เข้มแข็ง กินอาหารเดิมๆพวกหกถ้วยผูกพันกับความสุขนะครับเป็นคนเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักแต่งานเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วเขา King เหรียญมันกว้าง King of Pentacle เนี่ยพ่อค้าวานิชอสังหาริมทรัพย์การเงินการทองตัวเนี้ยหรือว่ากิจการก็ได้นะครับอันนี้ก็คือดวงเขาโดดเด่นนะครับ
อืมค่ะ